ร้อยเอ็ด นักวิ่งกว่า 5,000 คน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเสริมบารมีร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ระดมทุนในการก่อสร้างอาคารนิติเวชและเครื่องมือการแพทย์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 เวลา 5:30 น.นายชูศักดิ์ ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเสริมบารมีร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ระดมทุนในการก่อสร้างอาคารนิติเวช จัดหาลิฟต์โดยสาร อาคารผู้ป่วยใน ผู้ป่วยหนักอุบัติเหตุและหัวใจ 12 ชั้น ที่ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ บึงพระลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสนอง ดลประสิทธิ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นายบรรจง โฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการและนักวิ่งจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 5,000 คน นายแพทย์ชาญชัย จันวรชัยกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด กล่าวว่า โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร่วมกับมูลนิธิบุญโกศล ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งเสริมบารมีร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 เพื่อระดมทุนในการก่อสร้างอาคารนิติเวช จัดหาลิฟต์โดยสาร อาคารผู้ป่วยใน ผู้ป่วยหนักอุบัติเหตุและหัวใจ 12 ชั้น อุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยปัจจุบันได้รับการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างอาคารนิติเวช จากคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ และมูลนิธิร่วมกตัญญู จำนวน 12 ล้านบาทแล้ว แต่ยังขาดงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในอาคารดังกล่าว ลิฟต์โดยสารอาคารผู้ป่วยใน ผู้ป่วยหนักอุบัติเหตุ และหัวใจ 12 ชั้น การเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ รางวัลชนะเลิศ Gender Overall มินิมาราธอนประเภทชาย ชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ คุณกรกฎ คุ้มอักษร รองชนะเลิศอันดับที่ 1 คุณณรงค์เดช นาดี รองชนะเลิศอันดับที่ 2 คุณขมลเจต สวัสดิ์ผล และรางวัลชนะเลิศ Gender Overall มินิมาราธอนประเภทหญิง ชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ คุณรัชยดา เตชโกศล รองชนะเลิศอันดับที่ 1 คุณอติพร ณตะ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 คุณมณี อุบแก้ว มีนักกีฬาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 5,656 คน